มาเลยมาเลย
โอ้โหพี่
เดี๋ยวหนูจะแนะนำเพื่อนหนูให้รู้จักคนหนึ่ง
ครับ
พี่ทีเจค่ะ
นี่เลยนี่เลยทุกคนตรงกลางบ้างเมื่อกี้เราอยู่ตรงกลางไปแล้วเราไปอยู่ซ้ายสุดขวาสุด
ไม่ผมขอไปอยู่ฝั่งขวาได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวอยู่ซ้ายบ้าง
ได้เลยได้เลย
นี่พอ
ได้เลย ผม ขออยู่กับกินได้ไหม
ทำไมอะพี่ เฮ้ยพี่พีเขาทำพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
จริง
เฮ้ยคุณไปทำอะไรมาพีพี
เฮ้ย
เต้นท่าพี่ลิซ่าเขาดู
อ๋อ
เก็บของเหรอ เก็บของไม่มีของร่วง
โถ พี่ป๊อปก็เต้นได้
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้โหนึกว่าจะข้ามซะแล้ว
ชีวิตกูตอนนี้หยิบน้ำยังยากเลย
ผมเชื่อเลยว่า
แล้วคุณไม่เปลี่ยนชุดกันเหรอ
ฮะ
เนี่ยไม่มีใครบอกอะไรกูอีกแล้ว
ไม่
นี่คือชุดเดิมกันหมดอยู่ดีกูเป็นสงครามส่งด่วน
อ๋อพี่เล่นด้วย
อยู่ดีกูเป็นไอซ์
ผมว่าพี่เล่น ATM อย่างเดียว พี่เล่นสงครามส่งด่วนด้วย
แบบเล่นข้างๆไอซ์หรือก็เป็นไอซ์ศาสตร์
เอาแต่หมวกนี่เป็นหมวกแล้ว หมวกแยกมา
ใช่ครับมา
โอ้ยเป็นยังไงบ้างฮะเหนื่อยเหนื่อยกันหรือยังอะในมุมของคนดู
เหนื่อยแล้วครับ
ในมุมคนดูไม่ใช่มุมพวกเรา
อ๋อ ครับผม
นี่นะครับเรียกได้ว่าไหนๆดูสคริปต์อีกทีดิพอแบบ โอเคเมื่อกี้คือน่าจะเป็นเพลงที่เราร้องกันอย่างยาวนาน
สุดยอด
ครับ
มีดูเอตกันมีแลกเพลงกันเมื่อกี้นี่ Nunew ก็ร้อง เพลงผมชื่ออะไรแล้วนะดอกไม้ที่รอฝนกับพี่เต๋า ใช่ ลืมเลยพอเขาบอกว่าไม่ต้องร้องเพลงนี้ก็ลืมเพลงตัวเองไปเลย ใช่ซึ่งได้ข่าวว่านะครับที่จะบอกคือพี่แอมเนี่ย เขามักจะเนี่ยผมว่าพวกเราเจอกันทั้งหมด
เออ
นักร้องที่ได้ทำงานกับพี่แอม
ครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามมักจะเจอเพลงดี
ขี้เปรตครับ
ใช่ เป็นคีย์ที่แบบ
คีย์เปรตเหรอคีย์สูงเหรอ
ใช่พี่แอมเขาจะตรัสรู้ว่าพวกเราร้องคีย์นี้ได้ ซึ่งพวกเราอ่ะอยู่กับตัวเองมาเท่าอายุพวกเราพวกเราก็ไม่ได้ตรัสรู้ว่าเราจะร้องเพลงนี้ได้
ใช่ครับ
แต่ว่าเขามักจะวางเสียงสูงๆไว้ให้ทุกคนแบบพูดถึงกันดีกว่าพูดถึงกันกับพี่แอมหน่อย
ครับผม
ประสบการณ์ที่ได้เจอพี่แอมมาทำงานกับพี่แอมมา
อืม
ครับ
อันนี้
ผมขอก่อนไหมหรือว่า
พี่ดีเจก่อนเลยครับ
ได้ครับ ก็สำหรับพี่แอมเมื่อกี้คุณบอกไปแล้วนะครับว่าอย่างพี่แอมเป็นคนคนหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ แบบว่า นั่นแหละเขาเก่งมาก <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้ชมยังไงนึกออกปะเดี๋ยวก็หาว่าอวยกันนั่นนู่นนี่อะไรนึกออกปะแต่ว่าเขาทำเพลงเก่งจริง ๆ ครับผมต้องยอมเขาจริงๆนะเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มีเพลงที่เขาได้แต่งให้เราด้วยซึ่งแต่ละเพลงมันเป็นเพลงที่ทำให้หลาย
จริง
ๆ คนที่อยู่นี้รู้จักพวกเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ส่งเสียงให้พี่แอมหนึ่งทีครับผม
โหสุดยอด แล้วคุณบกล่ะครับ
บก.สำนักไหน
อ่ะ
อ่า
บก.ปภ.
บกปภ
บก.ปภ.
นอนอ
ฮะนอนอ
นอนอปป
ใช่
นอนอ
เรียกพี่ว่าพีพีก็ได้
พี่ก็ได้
เพราะวันนี้แฟนคลับพี่มาเยอะเลย
อ่า
พีพีป๊อปปองกูล
ใช่
แล้วเราไปฮอปเขาซะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอออ่ะบกฮะ
You can say everything if you want, if you okay.
ครับ
ไปภาษาอังกฤษแล้ว
โอเค
ฮิปฮอปซะแล้ว
Yeah.
ครับก็การทำงานกับพี่แอมเนาะจริงผมรู้สึกว่าพี่แอมก็เป็นเหมือนเป็นทั้งโปรดิวเซอร์นะเป็น singer-songwriter ที่แบบมหัศจรรย์ผมว่าทุกคนน่าจะได้รู้ว่าเขาทำเพลงที่ประสบความสำเร็จมากมายให้กับเราทุกคนแล้วก็อีกมากมายที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับก็จริงๆเวลาทำงานกับเขาเราจะคุยกับเขาเยอะมากไม่ว่าเวลาแบบเวลาจะประชุมด้วยกันออนไลน์หรือว่าเวลาเราไปถึงห้องอัดด้วยกันเราจะคุยกันเยอะมากคุยเป็นชั่วโมงเลยครับ
ฝืน
เมาส์ซะส่วนใหญ่
รอก่อนสิกิน
ใช่อ๋อขอโทษ
ยังไม่ได้ส่ง
ขอโทษขอโทษ
นะเอาใหม่ครับไป
ก็จริงๆก็ดีใจมากดีใจมากที่ได้มาคอนวันนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
จะกลับแล้วเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนะคำถามคือทำงานกับพี่แอมเป็นยังไง
ใช่
กินตอบ
อ้าว
ดีใจมากที่ได้มาคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
ก็เขาบอกว่าให้เฟดกลับไปเนียนๆ
อ๋อ
เอางี้เราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนไม่มีการเฟดกลับเนียนๆแน่นอนบนเวทีคอนเสิร์ต
เออ
เขาคิดภาพยังไงวะอยู่ดี
โอ้โห
โอ้โห
สวิตช์กล้องมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริง เอ้ยโอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวผมไปตามเขาก่อนนะ
เออ
ได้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 
เอาไปแล้วเหรอ
กินไอ้กินก็เกือบเนียนนะ
เออ
แต่ก็ยังไม่เนียนอยู่ดิ
ทำไมตอนแสดงหลังมากเขาแสดงชัดเจนเลยว่าตอนนี้ตอนออกไปทำไมดูแปลกๆเอออ้าวแล้วคุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ล่ะครับ
ดูแสดงกันไม่เป็น
สำหรับผมน่าจะเป็นหนึ่งเดียวใน7คนนี้ที่ไม่มีปัญหาเรื่องคีย์กับพี่แอมเลย
อ๋อ
พี่แอมแต่งอะไรมาเพราะกูไม่ได้ร้องอ่ะพี่
สายแรป สายแรป
อะไรก็ได้คีย์อะไรก็ได้คีย์อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้เขาแต่งอะไรให้แต่งอะไรให้ผมก็ได้คนอื่นร้อง
ถือว่าในห้องซ้อมก็เถียงกันจังเลยก๊อฟบอกคีย์ไหนก็ได้พี่เอาเต็มที่เลย
เอาเต็มที่เลยเต็มไหนก็ได้พี่แอมก็สำหรับผมว่าก็หนึ่งใน key success ของพี่แอมคือแกเรียนนิเทศศาสตร์ด้วย
อ๋อ
คือสำหรับผมอาจจะไม่ได้ทำเพลงกับแกเยอะเท่ากับทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงโฆษณากับผมกับแกเนี่ยเยอะมากและเวลาแกขายงานลูกค้านี่ ด้วยความเป็นนิเทศของแกแกจะพกสินค้าอันนั้นไปเสมอ อุ๊ยแอมใช้อันนี้นะคะซึ่งไม่รู้ใช้จริงหรือเปล่า
ใช้จริงใช้จริง
ขายงานง่ายบีบง่ายรับลูกค้าตรงโหสุดยอดแล้วเขาก็เลยมาปรับใช้กับเพลงดังของพวกคุณทุกคนในการสื่อสาร
อืม
ขอเสียงปรบมือพี่แอมอีกหนึ่งทีในฐานะสายนิเทศ
เออ ฮะคุณ Nunew ล่ะครับ เฮ้ย
อ้าว
อย่าบอกว่า
เป็นเนียน
อ๋อคือพูดเสร็จแล้วก็คือไปกันหมดเลยเหรอครับ
เป็นเนียนอ่ะ
ไปหมดเลย
ตอนนี้นะเริ่มอยากตอบคนแรกๆแล้วว่าพูดตรง
เหลือกัน4 คนแล้วเรารวมวงกันใหม่ไหม
ใช่
แล้ว เราร้องเพลงก่อนเลย
แบล็คพิงค์
ฮะ
สี่คน
สี่คนพอดีเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
พี่ขอเป็นเต้าหมิงซื่อแล้วกัน
ไม่ใช่
อยู่แบ็คพิง
แบ็คพิงแบ็คพิง
เราไม่ได้อยู่แบ็คพิงค์เหรอ
แบล็คพิงค์
แบ็คพิง
โอ้
ให้
ผิดไปนิดเดียว
เราถามคุณ Nunew ซะหน่อยไหม
นี่ Nunew นี่น่าจะแบบพี่แอมนี่น่าจะเป็นเหมือน
ครับ
ตัดสายสะดือ Nunew เลย
ใช่
เป็นแม่เลยนะครับ
เออใช่ไหม
ใช่ก็
เอา
เปล่าครับแค่เมื่อกี้ตอนฟังพี่ๆพูดรู้สึกสนุกดี เหมือนดูโชว์ตลกอยู่ไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วเราไม่ต้องพูดอะไรเลย
แล้วเรารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ด้วยไม่ใช่เรามายืนอิ่มเอม
เป็นคน
โชว์
<laughs> ก็พี่ๆพูดหมดเลยพูดไม่ทันนะ
นี่ไงนี่ไง ค่อยๆนึกค่อยๆนึกได้ค่อยๆนึกได้
โอเคครับก็พี่แอมจริงๆแล้วผม เรียกว่าพี่แอมเนี่ยเหมือนเป็นแม่ของ
อืม
ก็ ผมอยู่กับพี่แอมมา โอ้ยตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จักผมเลยครับตั้งแต่ช่วง ยังไม่ได้มาทางสายเพลงอย่างจริงจังด้วยเรียกว่าพี่แอมแต่งเพลงให้ผม เยอะมากๆคือถ้ารวมๆแล้วถ้าผมมีเพลง100เพลงจะเป็นเพลงพี่แอมไปแล้วประมาณ90
อืม โอ้โห
อีก10เพลงก็คือ ไม่มี
ก็คือพี่แอมทำงานกับ
อะไร
Nunew เยอะมาก ทำงานกับ Nunew เยอะมาก
เฮ้ยผมชอบจังหวะคุณมากเลย
นี่คือข้อหาที่ฟังเพลินจนเกินไป แล้วไม่ได้นึกเรื่องที่ตัวเองจะเล่า
เราเพลินแล้วไม่นึกตัวเองเลย
เออ
นั่นเลยครับก็ โหแต่ละเพลงที่พี่แอมแต่งก็คือรู้สึกว่าสไตล์ของผมกับพี่แอมอ่ะค่อนข้างคลิกกันมากๆแล้วผมชอบแนวเพลงพี่แอมมากๆเลยรู้สึกว่าทุกเพลงที่พี่แอมแต่งมีความหมายสำหรับผมมากๆแล้วก็ทำให้ผมมีวันนี้
อืม เออ
ได้เลยครับแต่ว่า เวลาทำงาน ถ้าเกิดว่า เป็นเวลาที่พูดคุยกันปกติพี่แอมก็จะดูใจดีใจดีใช่ไหมแต่บางทีก็มีมุมเด็กๆด้วยแต่เวลาทำงานจะเป็นคนค่อนข้างจริงจังมากเลยครับ
อ่า เขาดุเหรอ
ดุดุ
ผมเคยโดนดุอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่ะแล้วเข้าทวิตเตอร์เลยทุกคน
ตัวเลย
อย่าไปเกรงใจ
แฮชแท็กอัจฉริยา
ด่าเมนฉันเหรอ
ก็อันนี้เรามีเวลาเมาใช่ไหมเมาพี่แอมนิดนึงละกันครับก็คือครั้งแรกที่เจอพี่แอมเลยอัดเพลงแรกด้วยกันก็คือเพลงไอ้
เออ
หมอนทองอ๋อ
คนน่ารัก โอ้โหคนนู้น แล้วคำถามแรกตอนที่เจอหน้าพี่แอมครั้งแรกคือ ค่ายได้ส่งหนูไปเรียนร้องเพลงไหม ผมบอกว่าอ๋อเปล่าครับไม่ได้เรียนพี่แอมก็แบบ เอาเหรอคะทำไมค่ายไม่ส่งไปเรียนล่ะคะ อย่างนี้เลย
เลิศมากเลยเมื่อกี้ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
จริงจัง
อีกรอบนึงเหรอครับ
อ้าวเหรอคะตรงนี้
เมื่อกี้คือเลิศเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้ งั้นผมเป็นพี่แอมพี่พีพีเป็นผมละกัน
โอเค พี่พีอ่ะ Nunew เดินเข้าสตูดิโอปั๊บอัจฉริยาว่าไง
นี่อยากดูอยากดู
นี่หนูนิว
ชอบมากนี่เป็นการเมาส์ที่เหมือนเราไม่ได้อยู่ในงานเขาเลย ปั๊บ
สวัสดีค่ะน้องนิว
อ๋อสวัสดีค่ะพี่แอม
ค่ายได้ส่งเรียนร้องเพลงไหมคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับสนุกนะ
อ้าวบทไม่ใช่แบบนี้
ไม่ ไม่
ไม่เคย
ต้องตอบว่า
ไม่ได้ส่งค่ะ
ไม่เคย ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง
ไม่ส่งเหรอ
เออ
เอาทำไมอะคะทำไมค่ายไม่ส่งไปเรียนล่ะคะเราจะร้องได้ยังไง
แล้วพี่แอมทำไง
ผมเป็นพี่แอม อันนี้ พี่เป็น Nunew ไม่ใช่เหรอ
คือ เดี๋ยวเราต้องตอบเลยต้องตอบ
มีป๊อปคอร์นป่ะ
เออ
ซีรีส์นี้น่าดูมาก
คือสนุกแล้วเนี่ย
ตรงนี้ที่งงอย่างเดียวทำไม Nunew ไม่เล่นเป็นตัวเองอ่ะ ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลย
Nunew แจกบทมั่วซั่วมากจนเล่นตัวเองไปเลย แต่นั่นคือบรรยากาศที่ได้ทำงานกับพี่แอม
ใช่
เออ
คือเขาก็เช็คพื้นฐานไง
ใช
ว่าแบ่บต้องสื่อสารกับน้องยังไงถ้าน้องมีทักษะดนตรีใช่ไหมเขาก็จะคุยอีกแบบหนึ่ง
เออ
ศัพท์ก็จะมีศัพท์เทคนิค
ใช่ แต่ว่าพอได้เริ่มอัดแล้วอ่ะพี่แอมเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
เออ
เป็นยังไงอ่ะ เซ็ตผมไหมเซ็ตผมเป๋ตัดผมในสตู
เออ
หรือว่า
ดิโอเลย
ไม่ดุแล้ว
โกนหัวตัวเองหรือว่าไงเปลี่ยน
ไม่ดุเพราะว่าผมเราพอร้องได้ไงก็เลยไม่ดุแล้ว
เออ
ไม่ดุอีกเลย
อ่า
เราทำตามโกเขาได้
ใช่ทำตามโกลได้
ซึ่งนั่นเป็นประสบการณ์ของ Nunew ครับ
ครับนะ
ทีนี้เป็น phase ของการ fade ตัวไปอย่างเนียนๆแล้วนะ
ผมเล่าเยอะไปไหมอ่ะ
ไม่โอเคเลยเอาจริง
ไม่เยอะโอเคเลย
อ๋อ
Nunew อะเล่าปกติไอ้ก่อนหน้านี้เล่าเหมือนรีบจะเปลี่ยนชุดไม่ทันละ
ผมต้องเฟด ผมต้องเฟดไปด้วยไหมอ่ะ
ใช่
เฟด
เฟดเหรอ
ไม่ต้องเฟด
เอาไม่ต้องใช่ไหมอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่
อันนี้
ไม่ต้อง
ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
เฟด
อ่ะตอนนี้กูงงไปหมดในทุกสรรพการเลย
ไม่รู้พี่เคยชินกับการสูญเสียแล้วตอนนี้
อ่ะแล้วคุณพีพีล่ะจ๊ะ
พีพีนี่ถือว่ายังทำงานกับพี่แอมได้ไม่มากแต่ถือว่าก็ได้ทำงานร่วมกันเพลงนั้นคือเพลง
ทำงานกับพี่แอมใช่ไหมครับได้ทำเพลงโคตรวิเศษใช่ไหมครับรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วแล้วก็เพลงลังเลครับผมล่าสุดเอ้ยไม่ใช่ล่าสุดดิอ๋อครับ
อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้เราคุยกับใคร
แม่ซื้อ
อ๋อโอเค
ตีกันเองในหัวนิดนึงครับก็ถ้าทำมา3เพลงพี่นนท์แล้วก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ทำงานกับพี่แอมอย่างเงี้ย ก็ได้อะไรใหม่ๆมากๆเลยจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าเพลงพวกนี้เป็นเพลงแรกๆสำหรับการเริ่มร้องเพลงของพี่ด้วยแล้วก็พี่แอมเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าการร้องเรามั่นใจในการร้องเพลงของเราด้วยแล้วเราก็อยากที่จะทำเพลงต่อไปด้วยครับผม
อืมโอ้น่ารักมาก
ขอเสียงให้พี่แอมหน่อยค่ะ
นี่
นี่ไงก็ดึงดราม่าบ้างมีสาระบ้างอะไรบ้าง
เออ ผมของผมนี่เหมือนพี่พีเลยทำอะไรกับแอมนี่ก็ได้อะไรใหม่ๆล่าสุดได้กัวซาไฟฟ้าไป
อ๋อคือทำงานกับพี่แอม
เพิ่งเอามาให้กัน
บางทีแกก็จะเอาเครื่องโอโซนอะไรของแกไม่รู้อะลดโซเดียมอะไรของแกไม่รู้
เออ เออ อบโอโซนในรถเอามาให้พร้อมกับข่าวที่เพิ่งอบโอโซนแล้วหมาตายอ่ะ
ประสบการณ์นั่นคือประสบการณ์ของพี่ป๊อปมีอีกไหมมีแบบเพราะพี่ป๊อปนี่จริงๆถือว่าในบรรดาพวกเรานี่พี่ป๊อปก็น่าจะทำงานกับพี่แอมอยู่มันยาวนาน
เออ ใช่ ตั้งแต่ช่วงแรกๆภาพจำนี่คือเพลงแรกที่เราได้มีโอกาสทำงานกันอย่างที่ผมบอกนี่คือ เป็นคนที่แต่งเพลงมาคือเพลงดีคีย์เปรตเวลาที่จะขอลดคีย์เขาอย่าไปขอลดเป็นคีย์ให้ขอลดเป็นขุม
ฮะ
แอมพี่ขอลดไป2ขุมพี่ขอเจอกระทะทองแดงก่อน
<laughs> ลงนรกลงไป
โอ้โหเพราะเวลาเขาแต่งมาเนี่ยโอ้โหอย่างภาพจำเนี่ยจริงๆแล้วคีย์ที่เขาแต่งมานี่คือบวกไปอีก2
อะไรเนี่ย ขึ้นไปอีก แล้วเขาจะมีคำโน้มน้าวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะคีย์นี้ก็ลองก็ได้
คือคำส่วนใหญ่จะมาตอนที่จบแล้ว
เช่น
มันเป็นพลังบวกเชิงลบ แอมก็ไม่คิดว่าพี่ป๊อปจะทำได้นะคะ คำแบบนี้
เออ เก่งมากเลยอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเขาชมนะ
อืม
ชมจนเหมือนประชด
อืม
อู้ เก่งค่ะพ่อสุด
อืม
สุดสุดๆไปเลยอุ้ยอันนี้นะ อันนี้ดัง
อืม
100 ล้านวิว เดี๋ยวมันมาค่ะเดี๋ยวพี่ดูเลยเสียงก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ อะไรอย่างนี้เขาจะคุยอยู่ฝั่งห้องอัดอีกฝั่งหนึ่ง
เออจริงเหรอคะ
ของผมนี่ ไม่ใช่แอม ไม่ใช่พี่แอม
แล้วคุณนนทนนท์อ่ะ
ของผมเหรอครับ
เออ
โอ้ดีใจมากได้กลับมาทำหน้าที่ guest สักทีนะครับ
ครับผม
ผมว่ารอบพรุ่งนี้เอา MC แยกรอบมาเหอะ เขาพาผมมาเป็น guest นะเป็นหนึ่งใน guest นะ หลักๆเลยเนี่ยตัวผมได้ทำงานกับพี่แอมอ่ะจริงๆได้เจอพี่แอมตั้งแต่ช่วงที่พี่แอมเริ่มเข้ามา เหมือนเป็น songwriter
ครับ
ได้เห็นกันอยู่ไกลๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ได้มาเฉียดๆใกล้ๆในบางเพลงที่สมมุติเป็นโปรดิวเซอร์อีกคนนึงแต่ว่าพี่แอมมาช่วยเขียนเนื้อให้อะไรเงี้ยอย่างตอนนั้นก็จะมีแบบแน่ใจไหมมีที่บิลลี่ไทม์บิลลี่ทิลลี่เบิร์ดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้ว ได้มาทำงานกับพี่แอมจริงๆเนี่ย ก็รู้สึกนอกเหนือจากเรื่องของสายมูที่ผมใส่เสื้อกาลากินีไปแล้วเขาดูแบบว่าใส่ใจเรื่องนี้มากอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังมีเรื่องของ กำลังใจที่ไม่จริง
อ่า
คือเขาจะชม ไปเรื่อยๆอ่ะ จากที่คุณรู้สึกว่า คุณทำไม่ได้ คุณก็จะรู้สึกว่า คุณทำได้แม่งทุกอย่างเลยในโลกนี้ คือผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
อืม
แล้วก็เป็นคนกลัวที่แคบ ในเวลาเราอยู่ในสตูดิโอ
เออ
มันก็จะพื้นที่ไม่ได้กว้างมากหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็พอใส่อยู่หูฟังเงียบๆอ่ะทุกอย่างมันจะยิ่งรู้สึกแคบเข้ามา
ครับ
อืม
แต่พี่แอมก็จะชวนคุยเล่น พอเราร้องอะไรไปแอะนึงแบบ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ โอ้ยเนี่ยแค่คำว่ามองมาที่ฉันนะดูแพงจังเลยอ่ะ เขาจะมีหาศัพท์อะไรเงี้ยดูแพงดูแพง
เสียงแอมเป็นแบบนี้
ไม่อันนี้เสียงผม
อ๋อ
อันนี้เสียงผมเอง
เสียงแอมจะมีสดตาดแบบนี้ เออ
ดูแพงจังเลย เป็นเสียงแบบ silencer ป่ะ
เออ
ซึ่งมันก็ทำให้เราไม่รู้ว่าอันไหนจริงไม่จริงอ่ะ แต่สิ่งที่มันส่งผลลัพธ์อย่างชัดเจนคือ เรากล้าร้องมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือถูกก็ตาม
อืม
เรากล้ามากขึ้นจนเป็นหลาย ๆ เพลงแหละของพวกเราทั้งหมด
อืม
ที่คุณแอมหล่อหลอมมา แล้วก็เป็นเพลง master ออกมาให้พวกคุณทุกคนได้ฟังกันในนี้นะครับ
เออ
นั่นคือ การได้ทำงานกับผู้หญิงคนนี้
ใช่แล้วก็จริงๆแอมไม่ได้เขียนแค่เพลงแบบเจ็บปวด
อ๋อ
อกหัก
จริง
จริงๆเขาเป็นคนที่เขียนเพลงรักได้ละเมียดที่สุดคนหนึ่ง
ใช่หลายกาจ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาต่อไปจากนี้
ครับ
เรียนเชิญเข้าห้องน้ำได้เลยครับ
ครับ
ช่วงเวลาต่อไปจากนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงรักเหล่านั้นกันดีกว่าครับทุกคน